สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแต่งหน้าปาร์ตี้วันเกิดอยู่ในบ้านในยุคโควิดแบบนี้นะคะ ก็ต้องมีปาร์ตี้เก๋ๆ เริ่มจากนี่เลยค่ะ Rojukiss Acne Poreless CC Serum นะคะ ตัวนี้มี SPF 50 PA บวกบวกบวกด้วยค่ะ เกลี่ยง่ายเนื้อบางเบาเหมาะมากสำหรับคนที่มีปัญหาสิวนะคะ ตัวนี้ และตัวนี้เลยนะคะ ไฮไลท์กับ shading นะคะ Prime and Fine Warm Harmony ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเห็นว่าหญิงใช้สีเข้มเป็นตัว shading กรอบหน้าแล้วก็ข้างจมูกด้วยนะคะ แล้วก็ใช้สีอ่อนนะคะ บริเวณโหนกคิ้ว สันจมูกนะคะ แล้วก็หน้าผากด้วย ตัวนี้ตลับเดียวอยู่ทั้งไฮไลท์แล้วก็ shading นะคะ ส่วนแป้งนะคะ หญิงใช้ตัวนี้เลย Care Blink and Bright Miracle Pink ค่ะ เน้นว่าเนื้อบางเบานะคะ หญิงก็ทาคิ้วด้วยสีน้ำตาลเข้มนะคะ ของ Palette NYX LLSP01 ค่ะ แล้วก็ทาแก้ม แล้วก็ตานะคะ ด้วย Supermom Blush เบอร์ 09 นะคะ ใช้ทั้งตาแล้วก็แก้มเลยนะคะ จะได้แดงๆ น่ารักน่ารักนะคะ ก็เติมหัวตาแล้วก็หน้าแก้มกันด้วย 4U2 เบอร์ M2 นะคะ หญิงกลับมาใช้ Supermom ตัวเดิมเขียนที่ขอบตาล่างนะคะ แล้วก็ใช้ Prime and Fine นะคะ สีไฮไลท์ค่ะ สีขาวบริเวณหัวตานะคะ ทั้งขอบตาบนแล้วก็ขอบตาล่างเลยนะคะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลเข้มของ NYX เน้นขอบตาบนและขอบตาล่าง แต่เน้นบริเวณหางตานะคะ ปัดมาสคาร่ากันด้วย U-Star Signature ค่ะ ทาริมฝีปากด้านในด้วย L'Oréal Paris Number 127 นะคะ แล้วก็เติมขอบปากกันด้วย Maybelline สี Peach Diva นะคะ แล้วก็เอามือเกลี่ยๆนะคะ ให้สีมันดูละมุนนะคะ ก็เท่านี้นะคะ ก็จะได้ลุคปาร์ตี้น่ารักน่ารักแก้มแดงๆนะคะ เอาไว้ปาร์ตี้วันเกิดเล่นที่บ้านนะคะ หรือว่าแต่งตัวถ่ายรูปนะคะ ในยุคโควิดแบบนี้เราก็ต้องหาอะไรน่ารักน่ารักทำกันนิดนึงนะคะ คลายเครียดค่ะ